สวัสดีครับ มาพบกับผมวันนี้ไม่ได้ออกคลิปนานประมาณเจ็ดวันหรือหนึ่งอาทิตย์นะครับ พอดีวันนี้ได้พานักเรียนนะครับมาสอบ บี เน็ต นะครับที่จังหวัดสุรินทร์ แต่มาพักที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม วัดกลางจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวจะดูบริเวณรอบๆโดยทั่วไปนะครับผม ดูที่พักก่อนนะครับเนี่ย คืนนี้จะพักที่นี่นะครับ อาคารหอประชุมใหญ่ยาวนี่นะครับ นะครับหอประชุมใหญ่ยาวนะครับผม ยาวใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวเดินไปดูนะครับ ตอนนี้ตรง หน้าห้องประชุมก็จะมี มีสิงห์มีแรกจะสีนะครับเดินไปนะครับ ตอนนี้ คืนนี้ที่นอนของผมก็อยู่นี่แหละครับ ที่นอนของผมก็อยู่นี่นะครับ ตอนนี้ท่านพระครู ปริยัติกิจธรรมลงนะครับท่านเป็นประธานกลุ่มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความ ยินดียิ่งนะเดี๋ยวเรามาดูนะ มาดูที่ผมจะพักคืนนี้ คงเป็นนี่แหละครับ นู่นนะครับ นะ โรงแรมห้าดาวยังไม่กว้างขนาดนี้นะครับ อยากนอนที่ไหนก็นอนนะครับ นี่คือที่พักนะครับ นะที่พัก ที่พักกว้างใหญ่มากนะครับดูนะครับ นะครับ เป็น เป็นนอนตากอากาศนะครับตากอากาศคือจะมีพัดลมให้นะครับผม คืนนี้นะครับผม เรียนจะพักอยู่ที่นี่นะครับ นักเรียนมียี่สิบเก้ารูปมีครูสามท่าน นะครับจะได้นอน อยู่ที่โรงแรมห้าดาวยังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ เนี่ยกว้างนะครับ กว้างมากนะครับ กว้างมากนะครับ มองไกลสุด สายตานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านนอกกันนะครับ เดินดูรอบๆนะครับสถานปฏิบัติธรรม นะครับ นี่เป็นห้องน้ำ ทางเข้า ตัวนี้เป็นที่พัก ตัวนี้ ที่มองเห็นนะครับเป็นอาคารนะเป็นอาคาร ที่เป็นอาคารปฏิบัติธรรมจะให้ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมได้พักนะครับเพราะนั้นนะครับ อาจจะเป็นสามชั้นตอนนี้สร้างนะ ยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าใครมีจิตศรัทธา อยากมา นำปัจจัยมาช่วยนะครับตัวนี้นะครับอาคาร วนรอบๆอ่าตอนนี้ แดดร่มลมตกนะครับมีร่มไม้นะตัวนี้ที่บอกไปแล้วอาคารที่จะพักคืนนี้นะครับตัวนี้ ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้ โอเคครับ เราเดินไปดูนะครับ ตัวนี้บริเวณหน้าพระพุทธรูปพระพุทธรูปใหญ่ ก็ไม่ทราบว่าพระพุทธรูป มีนามว่าอะไรนะครับผม เดี๋ยว ไปดูนะครับผม ไปเดินขึ้นไปดูนะครับ เดี๋ยวครับขอถอดรองเท้าก่อนนะครับ ตัวนี้แดดร่มลมตกนะครับ จะดูบันไดกี่ขั้นนะครับ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก วันมาฆบูชาพรุ่งนี้ที่ยี่สิบแปด ถ้าอยากจะซื้อหวยก็นับบันไดกี่ขั้นหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าโอ้ ประมาณยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าขั้นนะครับถ้าใคร อยากซื้อหวยก็ซื้อเด้อนะ เหนื่อยตอนนี้ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นเก้าอี้นะครับ เป็นเก้าอี้นะครับ เย็นนี้ วันมาฆบูชานะจะมีการ เวียนเทียนนะครับ มีการเวียนเทียน นะ มีการเวียนเทียนก็จะมีญาติโยมมานะ ตัวนี้ชื่อ พระพุทธรูป พระพุทธสุรินทราภรณ์นะอ่านว่าทราภรณ์นะ นี่ครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชมด้านด้านนอกครับตัวนี้นะ ชมด้านนอกก่อนนะครับ ฝั่งด้านทิศเหนือนะครับ ตัวนี้จะเป็นอาคารที่พักรับรองพระคันธุกะ ตัวนี้ก็คือเป็นจะสร้างเป็นหอนอนหอปฏิบัติธรรม นะครับตัวนี้ นะครับ ดูนะครับ บริเวณภายในนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็น โคมไฟนะครับ โคมไฟ เรียงสวยงามนะครับ เดินดู นะครับ กำลังตกนะกำลังจะตกนะครับ